สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ใครเนาะมาถึงแล้วเนาะ
พอดียามเพิ่นปิดแล้ว ยามดำ
สวัสดีค่ะ
เอาอันดับแรกนี่ครับ ของหวานเนี่ย
มาครับของหวานบ่
ไปเลือกแสดงแทนที่จะเอาลูกกุญแจมาเปิด
เออเนาะลุงพันธุ์ก็น่าจะเอามากับช่างดำ
ลืม
ช่างใหญ่อยู่ป่ะ
ครับ
ช่างใหญ่อยู่ตัว
แล้วมาดามสวนผักอ่ะ
มาดามสวนผักโน่นไง
นั่งอยู่นะ
มาดามนั่งอยู่นะเข้ามาเลย
แจกเด็ก
เฮ้ยเขาเรียกกิจที่ว่าเขาเรียกมาดามสวนผัก
อันนี้ไม่มา กลับมาไทยบอกค่ะหรือยังไง
อยู่นี่แหละไม่ได้ไปใส่
อ๋ออยู่นี่
ค่ะเดี๋ยวถ้าหนาวถึงจะไป ถ้าตรงนู้นหนาวถึงจะไป
นี่เขาซื้อมาฝากหลานเขาให้อุ้มเอานะ
โอ้นักมวยสนใจมากนะเนี่ยไปเมื่อกี้ไปถอนฟันแม่ แม่ไปซื้อไอ้ทุเรียนหน่อย นี่ไปอยู่ข้างร้านตัดผม เลยว่างั้นเดี๋ยวหนูตัดผมเสร็จหนูไปเลือกเองเขาบอกอย่างนี้พอออกมาปั๊บร้านเขาปิด มันค่ำแล้วไง
อันนี้อะไรนะเขาเรียก
รู้ใจเลย
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ขอบคุณค่ะถูกใจเขาของเขานะ โอเคของเรานี่คือ ร่วมแจกใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวชมภาพกว้างๆนะคะแม่ดาไปขนโต๊ะก่อนนะ
นี่ถูกใจเขาแหละเนี่ย เขาเมาแล้วมาตัดผมแม่บอกว่าให้แม่ไปเลือกให้ไม่ลูกเขาบอกแม่ไม่ต้อง ต้องไปเลือกเอง
ของใช้ส่วนตัวว่า
หอมแล้ว
ห้องน้ำอยู่หรือเปล่าเสร็จหรือยังไม่รู้
เพราะว่า เรา
เรียงนี้เลย
เพราะว่าเห็นแกไม่ได้ใส่เรา ชอบมากเลยนะเราต้องการ
การเดียว
ไปตัดเอาก็ได้ ไม่ไปตัดเอาเขาเรียกเลื่อนเอา เลื่อนเอาเพราะว่าของผมใหญ่อยู่แล้ว
แล้วมองให้เองไหมมองเองดีกว่า
ตัดไปให้แล้วก็ใช้นั่นแหละ เพราะว่า ใช้อยู่อันนี้เป็นของที่ผมใช้ส่วนตัวไงแล้วชอบ เดี๋ยว
นั่งลง
เพราะว่า ก็กระเป๋าด้วยไง
นั่งลง
กระเป๋าห้องแกก็สะพายไง แกชอบเลย
ไม่เอง
ฝากไปให้เผื่อพรุ่งนี้แกใส่ ปกติแกใส่ปะไม่เห็นใส่
ปกติเขาไม่ได้ใส่นะ
ก็ใส่สิ ขยับ ขยับเอา
เดี๋ยวนึงให้
โอ้เขาไม่ใช้หรอกอันนั้นน่ะ
แต่ป้านี่แหละมาใช้อย่างเดียวเลยไม่เขาจะพาอยู่บอก
ของ ของดีของแพงก็ไม่ใช้หรอกก็ใช้แต่ของแบบอย่างนี้แหละแบบอย่างนี้แหละใช้กับพายเนี่ย
ไปแป๊บเดียวเอง ออกแป๊บเดียว แต่ป้าก็ ป้าเป็นคนใช้ให้เห็นเลยนะ
ใบนั้นที่
มันอยู่ในตู้
ประมูลเขาประมูลมา
ประมูลให้ป้าแตนให้ป้าแตน อะไรป้าแตนจะให้
ใส่ให้ FC ดูว่าใช้แล้วนะคะ
นั่งลง
เขาประมูลของไอ้นั่นมาของนาทีไงเออ
หมดแล้ว
ก็ทั้งสองใบไงให้ลุงตอนวันเกิด
ก็ตอนไปกรุงเทพนะลุงพอดีเลยใบนี้ใส่ออกรายการแป๊บเดียวเองนะ
โหแปร
แล้วก็ไม่ได้อะไร
<laughs>
ตั้งแต่จะไปเที่ยวไปอะไร
ไม่ได้แอบถ่ายผมเหรอ
แบ่งกันกินพวกแอดมิน
แอบถ่ายผมเหรอ
คะ
แอบถ่ายผมเหรอ
ถ่ายค่ะขออนุญาตนะคะ
โอ้ย ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะ เออป้าสรุปว่าเพลงผิดลิขสิทธิ์เหรอ
โห ติดลูกโป่งแล้วสวยมากเลยนะคะ เนาะลมพัดแล้วมัน ตอนกลางคืนแล้วสวยๆนะคะ
เพราะบางทีมันคันแล้ว บางทีมันเกาะเลยนะ อันนี้ก็หลายตุ่มแล้วเนี่ย หาตัวไม่เจอ
เดินกลับบ้านกันแล้วฮะเราไปหดน้ำพักไม่ได้หดน้ำพักแต่เช้าคุณ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อ๋อค้างไว้นี่ล่ะ ไม่ได้รดน้ำเมื่อเช้านี้นะคะโอ้โหเขียดน้อยนะคะ โอ้มันคือบังแท้ กล่องบัง เขียดน้อยนะคะ รดน้ำผักก่อน ว่าจะให้ดูเขียดน้อยแต่ว่า นี่ไงนี่ไง โอ้ เขียดน้อยเขียดน้อย ไปหากันเขียดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขียดน้อยเต้นพลาบพลาบพลาบออกมา โอ้โหกระโดดไปแล้ว มันมีความชุ่มชื้นเขียดก็จะมา เก็บกินมดกินแมลงนะคะ โอ้ดู เมล็ดพันธุ์ผักงอกขึ้นมาไม่ค่อยจะสมบูรณ์เลย อุ้ยนี่ไงปลอปลออยู่นี่ไง เจ้าเขียดน้อยเอ้ย เงาเงาโทรศัพท์ <laughs> นี่ไง เขียดน้อยเขียดน้อยเจ้าเขียดน้อย เจ้าเขียดน้อยเอ้ย ถ่ายตอนกลางคืนนี่มันถ่ายยากนะ มันมืดเนาะ มันมืด พรุ่งนี้เช้าเราก็จะต้องเตรียมงานวันเด็กเนาะ ก็เลยกลัวจะไม่ได้รดนะคะ ก็เลยมารดตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เพิ่งแปลงนี้เพิ่งลงใหม่ อุ้ยเขียดน้อย เขียดน้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยเขียดน้อยกระดองเอาเนาะ เขียดน้อยกระโดดออกละ โห เจ้าแปรก็ มาอยู่เป็นเพื่อน เจ้าแปรนี่ไปไหนไปด้วย